สถูปที่เก็บ ที่ของพระสารีบุตร
อ๋อ
ทางซ้ายมือนะ นี่เป็นที่ บ้านของท่านนะ แล้วก็ที่เผา ไปดูทางนี้ ในครั้งก่อนก็เป็น มหาลัยที่ ยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้ก็เป็น มรดกเป็นอะไรที่ เขาได้ รักษาไว้เท่าที่
ได้มรดกโลกแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
ยัง
แต่ว่าเป็นโบราณสถานครับ
ครับ
ยังไม่ได้ มรดกโลกก็มีที่ถ้ำอชันตา ถ้ำอชันตา อินเดียก็มีมรดกโลกเยอะนะ มรดกโลกเยอะ
อันนี้ก็เป็นเจดีย์พระอรหันต์ใช่ไหมครับ
เจดีย์พระอรหันต์ก็จะ มี ทางหน้าจะมีของพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตร
ครับ
อันนี้ก็เป็นพระอรหันต์ธรรมดา ธรรมดา ก็ มีการ เก็บ
แต่ก่อนนี้ทรงบ้านก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นี่เป็นสถูปนะ
อ๋อเป็นสถูปไม่ใช่บ้าน
สถูป ใช่ใช่ไม่ใช่ ก็คือในบริเวณนี้นะครับเป็นบ้านของพระสารีบุตรแต่ว่านี่เป็นสถูป
อ๋อ
เป็นสถูปเฉย อันนี้ก็เป็น ชาวพุทธยุคใหม่นะครับของที่ดร.เอมเบกานะครับ
ครับ
ทางรัฐมหาราชตะ ราชตะ ทุกวันนี้ก็มีชาวพุทธเยอะนะครับเขาก็มา กราบมาไหว้ ทางมหาราชตะทางมุมไบทาง ของดร.เอมเบกา ที่ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ
ครับ
ก็จะมา ไหว้พระมา
ที่นี่นี่อันตรายไหมคะพระอาจารย์
ไม่มี
ไม่ผิดศีลห้าเลย
เป็นเมืองพุทธเลย
เป็นเมืองพุทธ
ไม่มีเหล้าไม่มี
ไม่มี
บุหรี่ห้ามไหมครับ
คือ บุหรี่ก็ไม่ค่อยมีแต่เป็นกาลกิณีของสังคม
อ๋อ
ในสมัยที่พ.ศ. 235 พระเจ้าโศกมหาราช ออกราชโองการห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
โอ้
ครับ
ที่นี่เขาฆ่าไหม
อ๋อก็เป็นตั้งแต่นั้นมาเลย
ก็เป็นตั้งแต่นั้นมา
นี่เขาก็ฆ่าหรือเปล่าคะ
ไม่ฆ่า
แล้วไก่อะคะไปเอา
ไก่นี่ก็มีบ้างครับแต่ว่ามันก็มีไม่ถึง 1% นะที่เขากิน ส่วนมากก็มีแต่ผักมีแต่
อ๋อเป็นเจเลย
เจครับเป็นเจ อันนี้ก็เป็นที่นั่นของพระโมคคัลลานะครับทั้งนั้นก็เป็นของพระสารีบุตร เก็บอัฐิอันนี้ก็เป็นพระอรหันตธาตุทั้งหลาย
ครับ
คือในครั้งก่อนก็เป็น พื้นที่มี 4,000 ไร่นะ
ครับ
มันก็ยิ่งใหญ่นะ
แต่อัฐิก็นำออกไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังก็ยังอยู่นี่
อ๋อก็ยังอยู่ในนี้
ยังอยู่อยู่เนี่ยอยู่ในนี้แหละครับไม่ได้เอาไปไหน ไม่ได้เอาไปไหน เขาก็ยังอยู่ยังรักษา
ยังรักษาไว้ได้
ไม่ได้นี่ก็เป็นของเก่านั่นน่ะ
ครับ
เก่าไม่ได้
อ๋ออันนั้นเก่าไม่ได้ไอ้นี่ใหม่
เก่า นี่ก็ของเก่านะครับ
อ๋อ
เขาก็ไม่ได้นั่นนะครับ เขาก็ยังรักษา นี่เห็นไหมสถูปนั่นก็เป็นสถูปเก่านะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยนู้นแหละตั้งแต่สมัย 2,000 กว่าปีนั่นน่ะ สมัยพระสารีบุตรสมัย
อ่า
นั่นน่ะเขาก็ทำให้ ความเป็น เอกลักษณ์เป็นความเป็นที่ให้ประชาชน มาบูชาสักการะ หรือว่าเป็น สร้างก็ขึ้นมาเพื่อให้ บูชาผู้มีปัญญา
ครับ
สารีบุตรนี้เป็นผู้มีปัญญาแต่ก็ เป็นพระปัญญาที่ เน้นเรื่องคุณธรรมนะโยมไม่ได้ปัญญาแบบ ที่จะไป ทำร้ายไม่จะไปเป็นนั่นไม่ใช่ แต่ว่าเป็นพระ ที่มีคุณธรรมมันประเสริฐแล้วก็ความกตัญญู แม้แต่ข้าวทัพพีเดียวท่านก็ยังจำได้ เป็นพระที่ประเสริฐในเรื่องความกตัญญู นี่ก็เป็น ในของพระสารีบุตรครับอันนี้โมคคัลลานะ อันนี้ก็เป็นพระอรหันตธาตุทั้งหลาย